ท่านบอกยืนยันไปเลยว่าภิกษุทั้งหลาย ถ้า อัญญะเดรัจฉีปริพาชก นักบวชนอกศาสนามาถามพวกเธอว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระตถาคตเจ้า อยู่ด้วยวิหารธรรมข้อใดตลอดพรรษาที่ผ่านมานี้ เธอตอบมาได้เลยว่าอยู่ด้วยอานาปานสติ ถ้าจะพูดให้ถูก ต้องพูดว่า อริยวิหาร ตถาคตวิหารพรหมวิหาร เสขวิหาร คืออานาปานสติ คือเป็นที่อยู่ของพระพุทธเจ้าเป็นที่อยู่ของพระอริยเจ้า เป็นที่อยู่ของผมเป็นที่อยู่ของพระเสขาที่ศึกษาอยู่ ทำไมอย่างนี้ คนภายนอกเขาไม่ได้ฝึกเขาทุกข์ใจเขาการกุ้มกับหน้าที่การงานนอนทั้งคืนก็ไม่หลับต้องไปกินยาระงับประสาท พวกเรานั่งอยู่เฉยๆก็หลับ เสียมาว่าอย่างสำนอน มีอีกบอก พระพุทธเจ้า สุดยอดเขามีความสุข วันหนึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เวลาจะมีเยอะหน่อยหรือจะ6 โมงแล้วเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวฟ้าก่อนมันสางหรือยังแต่ยังไม่สางเอาต่อ <coughs> มีเสียงหน่อยจังหน่อย สุดยอดของคนมีความสุขคือพระพุทธเจ้า วันหนึ่งพระองค์ทรงนั่งอยู่ ที่ป่าอัญชนวัน นั่งอยู่หน้าหนาวหน้าหนาวด้วยซ้ำนะ ลมหนาวกระพือพัด พาดผ่านยอดภูเขาหิมาลัยมา ในขณะเดียวกันเป็นสมัยที่ตกลงมาแห่งหิมะพระองค์ทรงนั่งอยู่ในที่กลางแจ้ง ใต้ต้นไม้โป่งๆอยู่ในป่าอันธพาล นั่งอยู่ผู้เดียว นั่งเฉยก็ที่ไม่นั่งรับตัวนั่งสบายอยู่คือทุกคนละ มีเทวดาตนหนึ่งเหาะผ่านมา ก็มาเห็น กลับขึ้นมาอีกจะไปที่ใหม่ไปหาเพื่อนไปเห็นอีก สมณะนี้เป็นทุกข์อะไร เทวดาคิด เราผ่านมาก็เห็นนั่งหลับอยู่อย่างนี้ หนาวก็หนาว ลมหนาวก็กระพือพัด ไอหิมะมาจากภูเขาหิมาลัย เป็นสมัยที่ตกลงแห่งหิมะน่าจะหนาวเนี่ยน่าจะมีความทุกข์มาก เราผ่านไปก็ยังนั่งอยู่นี่เรากลับมาก็ยังนั่งอยู่ สมณะนี้ ถ้าจะว่ามีทุกข์ทำไมก็นั่งอยู่ได้นานๆไม่ใครจะไปเยื่อ หรือว่าสมณะนี้มีสุข ถ้าจะสุขอะไรน่าจะแห้งแล้งหนาวก็หนาว บ้า หรือเป็นง่วงพอดีไงบ้างวะ เทวดาว่าง่วงเฮียบ้าพอดีวะ คนอินเดียก็มีสมบัติมากคืองัว โอลนธรรมดาเรามาถาม ข้าแต่สมณะ ท่านมีความทุกข์อะไร จึงมานั่งจับจ้อง ตากหิมะตากลมอยู่อย่างนี้ ลมหนาวก็พือพัดมาอยู่ไม่ขาดสาย สมัยนี้เป็นสมัยที่ลงแห่งหิมะ ท่านก็หนาวท่านมานั่งอยู่ที่นี่ทำไม หรือว่า งัวกินงาของท่าน สวนงาของท่านถูกงัวกินหรือว่างัวท่านหายมันถามไปภาษาชาวบ้าน พระพุทธเจ้าบอก เราไม่ทุกข์ ถ้าไม่ทุกข์ท่านมีอะไรเป็นเครื่องเพลิดเพลินอยู่ตรงนี้ ดูแล้วมันไม่น่าจะเพลิดเพลินอะไร แต่ดูไปดูมาเหมือนท่านจะมีความสุขถ้าไม่พลิกไปไม่พลิกมานั่งอยู่เฉยๆ ท่านเลยบอกว่า เราไม่มีความทุกข์ และเรานี่แหละไม่มีความเพลิดเพลินห่วย คือว่าคือคนบนเต็มบาทเนาะที่ว่าเนาะ ทำไมท่านจึงกล่าวอย่างนั้น พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่า นันทิโตวัทุกิโตโหมิ ผู้มีความเพลิดเพลินนั่นแหละคือคนมีความทุกข์แม่นบอก เพื่อทุกข์เพื่อจะไปหากินเหล้าหามวน แต่เพื่อนนะครับ เพื่อเอาขี้เก็บขี้เป็ดไปเช็ดขี้ไก่ เอาไฟไปดับไฟ ก็เหม็นไปกว่าเก่าฮอนกว่าเก่า นันทิโตวัทุกิโตโหมิทุกเขขังเยวะโหตินันทิโต คนเพลิดเพลินนั่นแหละจึงมีความทุกข์ คนมีความทุกข์นั่นแหละจึงไปหาความเพลิดเพลินพระเจ้าว่าส่วนเรา ไม่มีความทุกข์ไม่มีความเพลิดเพลิน เรามีแต่ สดชื่นอยู่ในวิหารธรรมเป็นสุข เทวดาว่างง ไม่เพลิดเพลินไม่มีความทุกข์แล้วก็มีความสุขซะด้วย ท่านพูดมา ข้าพเจ้าไม่เข้าใจเลย ว่าไม่สุขว่ามันเพลิดเพลินว่าไม่ทุกข์แต่มีความสุขท่านสุขอะไร ดูไม่เห็นเลยจะมีอะไรเป็นน่าจะมีความสุข พระเจ้าก็ถามเธอในโลกนี้ ท่านคิดว่าใครมีความสุขกว่ากันในโลกนี้ เขาก็เลยมาคิดถึงพระเจ้าแผ่นดิน เทวดาก็เลยตอบว่า พระเจ้าพิมพิสารสิ พระเจ้าโกศลสิ มีความสุขมากเพราะสองเมืองเป็นเมืองมหาอำนาจสมัยนั้น แคว้นโกศลแคว้นมคธ พระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าปเสนทิโกศลมีความสุขมาก เขามีทุกอย่างพร้อม พระเจ้าเลยถามต่อไปว่า พระเจ้าพิมพิสารนั่งอยู่เฉยๆไม่พลิกไปพลิกมาได้ไหม7 วัน 7 คืนโอ้ยแล้วว่ามึงจะบอกใครเลย ไม่ได้ดอก6 วัน 6 คืนได้ไหมไม่ต้องพลิกไปพลิกมา ไม่ได้5 วันได้มันบ่ได้4 วันได้มันไม่ได้3 วันได้ไหมไม่ได้1 วันได้ไหมไม่ได้โอ้ยจะไปบอกยังไงเถอะนึ่งมือก็ไม่ได้ชั่วโมงนึงก็ยังต้องเขาบอกให้นั่งพลิกไปนะ แต่ว่าเรานี่แหละ นั่งอยู่เฉยๆก็ได้ไม่ต้องกินไม่ต้องดื่มเป็นผู้หญิงไม่อาภัพ สามารถบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ก็ได้ เป็นพระเจ้าแผ่นดินก็ได้หรือว่าราชินีแต่เป็นพระเจ้าจักรพรรดิบ่ได้ เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าไม่ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้เป็นพระอรหันต์ได้ บ่อาภัติบ่อาภัติ แต่ผู้หญิงหรือเมื่อเกิดเป็นผู้ชายแล้ว ถ้าสมบูรณ์ด้วยธรรม5ประการ ศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา ธรรม5ประการนี้อบรมมากๆแล้วสามารถที่จะเป็นผู้ชายใหม่ก็ได้ชาติหน้า วันสุดท้ายจะเป็นผู้ชายก็ได้เป็นคนหนึ่งชั่วโมงนึงจะเป็นผู้ชายได้เป็นว่าเด็กสุดในเก่งปานไหน ใครมันเกิดท่านพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์ก็คือวัดดูปานไหน อันนี้บ่ท่านเพิ่น ท่านนั้นห้อยเย็นๆเพิ่น ก็ยังมาปานนี้อยู่ ถ้าพระพุทธเจ้าเกิดท่านพุทธเจ้าคงไม่ออกมันนี่เป็นพระอรหันต์วัด ข้าจะได้บวชวัด นี่ก็ได้เขาปูลูกแนวเราเป็นอย่างดอก ชาติหน้าไปเฮ็ดให้ใหม่ อันนี้เล่าให้ฟัง การศึกษาของเรามันไปไกล และจะเข้าใจว่าต้องศึกษาเพียงเท่านี้ เพียงแต่ 10 วันนี้ ต้อง lifelong education แบบยูเนสโก ศึกษาตลอดชีวิต เขาว่าน้ำหลังเขาดอก พระพุทธเจ้าว่าศึกษาตลอดไป จนจบ ตายเกิดมาศึกษาต่อ ศึกษาตั้งแต่ตื่นจนหลับ มาเสร็จแล้วว่ายังจ่อเบิ่งมันอยู่เด็กมันขึ้นบ่ได้จ่อบอก มันเสร็จแล้วยังไงเนี่ยศึกษาด้วยกัน observe สิกติ สังเกต เบิ่งคักๆหำฮ้อน ภาษาลาวว่าหินต่อง หำฮ้อนเบิ่งคักๆเด้อ ให้เจ้าหินเจ้าตังมาที่ภาษาบาลีว่าสิกติสิกติ สาธุกังมนสิการัง สาธุกังมนสิการังการทำว่าในใจให้ดีๆให้หินตองคักๆเบิ่งคักๆภาษาลาว ปฏินอนให้จอเบิ่งคักๆนั่นแหละมนสิการังสาธุกังมนสิการตะพงเฮ้ว่าในใจคักๆเด้อครับจอเบิ่ง บ่เห็นมือนี่บ่เป็นอย่างมืออื่นเบิ่งต่อมันสิได้น้อยอีกดอกมือนะ จอบมันเป็นสิหลับ ถ้าเห็นเวลามันหลับ พวกท่านทั้งหลายจะคิดถึงไตรสิกขา มันลืมไม่ได้เลยถ้ามันเห็น เวลาหลับก็เห็นลม เห็นลมนี่ก็ เบาใจได้ถ้าเห็นลม ไม่ลืมเลยไม่ลืมเห็นอยู่ที่ไหนจะประทับใจตรงนั้น ที่พูดให้ฟังเมื่อคืนนี้ เมื่อเราทำ กายสังขารให้เรางับทำลมให้ละเอียดละเอียด เมื่อละเอียดลงมากๆครั้งแรก ลมหายไป เมื่อละเอียดครั้งแรกในลมจะหายไปไม่มีลม นอกจากลมไม่มีแล้วตัวเราก็ไม่มีตัวก็เฮียได้เป็นเจ้าของเป็นไผ่บ่มี มันเฮีย ถ้าบางกายจะมาบอกว่านิพพานเป็นอัตตาจ้างบ่เชื่อเพียงแต่ทำให้เห็นลมลงมันหายไปตัวเขาไม่มีเลย เมื่อตัวเราไม่มีตอนนี้ย่านตาย มันมีตัวก็มีลมแค่ไหนวะลมก็ไม่มี ตอนนี้ต้องมาฝึกไปอีก หายใจยาวๆยาวๆหยาบหยาบบ้าง ทีนี้ไปใหม่นะความละเอียดมันขึ้นจิตสติมันละเอียดขึ้น เห็นลมมันเนี่ยตะกี้บ่มีลมลมเฮีย ไปเห็นลมเนี่ยโอ้ยคักขนาดนี้ ตัวเห็นลมเนี่ย กับเห็นวันมันหลับนี่พอๆกัน เวลาแบบมันหลับเนี่ย เห็นแล้วก็ตื่นเต้นไม่อยากหลับอีก มันตื่น บางทีมันขาดเวลาหายใจออก จ้องสติรอร้อนไปมา ไปเนี่ย แล้วที่ขาดเวลาหายใจเข้าไปหมด มันขาดจากกันตื่นเลย แล้วเราจะมั่นใจว่ามึงเด้อปะเนี่ยเขามึงตายกูสิจอบมึงเชื่อไม่ยานหรอก แต่ถ้าดูแลอย่างเห็นลม เมื่อลมหายใจหายไป หายใจหยาบๆยาวๆใหม่ยืดตัวขึ้น พอเริ่มมีลมปรากฏ ก็ปล่อยธรรมดา ทีนี้ล่ะเมื่อลมละเอียดก็เห็นตัวลม อัสสาสัพพสาสาปภาวนาโหติ แม้ลมหายใจเข้าหายใจออกของเธอก็จะปรากฏ ไปเห็นลมเลยปุ๊บอ่อนไปโตเลยโตอ่อนหน่อ เหมือน ผักเขียวๆต้มร้อนมาลวก ขันยางอยู่กันนั่งลง มันอ่อนเอง นั่งนั่งจะว่ามันสิมีอยู่บ่นั่งหรือจะเห็นแต่บ่นั่ง นั่งก็เห็นบ่ได้นอน ผมเดินจงกรมอยู่ กุฏิสี่เสาทอกับกี้ตำหงเนี่ย แต่ก่อนผมเป็นพระได้เป็นโยมเนี่ย ไม่ได้อาภัพได้เป็นโยมอะไร ผมเป็นโยมเนี่ย ผมเดินไปเดินมาอยู่คนเดียว ใต้ที่มันมีไฟฟ้า ตอนนั้นไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้านท่าไร่กับหลวงปู่สิงห์ เดินไปแต่ก่อนหลวงปู่สิงห์เคยพูด ท่านบอกว่า สมภพเนี่ย จะต้องยากกว่าเพื่อน ยากกว่าหมู่แต่มันเฮี้ยนมาหลายคนนะตอนนี้มันพลาดยาก ตาดีพดไปคลองสาม3 ปีมาเป่าตาบอไปคลองสามผมพ่อมือขี่มาผมว่าได้ยังไม่ได้ฮอนโมแห่งดี ถ้าฝึกสมาธิไม่ต้องได้อะไรมากยิ่งดีไปได้ง่าย แล้วปู่ว่าต้องยากมาก เพราะ เจ้าเนี่ยมาเรียนมามาก คือจะไปจากสั้นกันดีว่าจึงกู อยากอีดี มัวเห็นไหนเห็นนี่ก็บ่เห็นไปเถอะ ท้อใจอยากจะไปลาออกปู่ เขาหน่อย อยากย่อมเลยเดี๋ยวจะได้ก็บ่เป็นนั่งสมาธิเบิดขึ้นจนเสียดากด้านอะไรก็บ่พอยัง เอาเพียง กลางคืนอย่างนมบางคืนผมสมาธิไม่นอน ไม่ได้อยากหลับ เขาเมื่อได้ตั้งใจไปแห้งอยากหลับเอาเสื้อผูกคือผมยักข้อไว้ แล้วเราไม่ลบ ไปเดี๋ยวนี้ ขันพอแจ้งบ่นอนมาเนี่ย มันนานแจ้งแล้วมึงจะเสียรับ เอาผ้าเข้ามาหอนคือเป็นบ่วงงักข้อไว้ รับถ้ามือยังตาย แจ้งยอด บ่เป็นยังจ้าเถื่อ เพิ่นเห็นอะไรนี่บ่เห็นเพิ่นจังเถื่อนี่ปึ๊กกูหมู่ พอหลวงปู่มาเห็นทีไรท่านก็บอกว่าข้าเห็นลมกับไข่ดอกนาไปนะ ไข่ดอกนาข้าเห็นลมบ้า มันจะเห็นได้จะได้ลมบ่มีโต บ่มีโตจากไหนมันพัดต้นนุ่งต้นยั่งกับหักไปนะพัดคืออยู่ สิว่ามันบ่มีโตบ่แล้วว่า มันพัดต้นยุ่งต้นยั่งกับหักเดี๋ยวลมนะพัดเฮืองกับหัก ก็คอยแต่ฟัง แล้วจะเป็นไปได้จากเราไปเห็นลม บทมันจะเห็นขึ้นมา เดินอยู่มันก็เห็น เดินจงกรม ในที่แคบๆคือที่สี่เสา เดินตรงอย่างนี้มาแต่ตัวเดินเฉียงๆมันจะยาวหน่อย ได้หาเก้า เดินไปเดินมาแต่เดินเดินเดินมีสติกำหนดดูลมหายใจไม่ได้ดูอะไรไม่ได้ดู ย่างหนอเหยียบหนอไม่ได้อยู่อย่างนั้น ผมดูแต่ลมอย่างเดียว ไปถึงสุดหัว ที่จะค้นกับคล้องกลับ ก็ หมุนกลับ แต่สติมันอยู่ที่ลมนี่เห็นลมไหลออกมา ไหลวูวูมาคือสูบยาเนี่ยหัวนวลหัวนวลเต็มห้องเต็มห้อง ขาอ่อนโย่ไปเด้ง ปานกายน้อยยานแหลม นั่งลงกับที พอนั่งก็หุ้มห่อเราลมเนี่ยหุ้มห่อเรา นอนบอกกันนะมันจะอยู่พันสลอปานนั้นได้ไหม นอนเหยียดขาก็นี่คือเก่าโอ้นี่น้องเพิ่นว่าเห็นลมในแค่ไหน มันมีอีหลีตัวเดียวลมเนี่ย ไหลเข้าแล้วเนี่ยหุ้มตัวเราทั้งหมด นานๆเข้าควันเหล่านั้น ก็หนาแน่นขึ้นหนาแน่นขึ้นเป็นวุ้น ห่อหุ้มตัวเราอยู่ ลุกขึ้นมานั่งเพ่งสติใส่แตกจ้าแตกจ้าไปทั้งหมด เย็นแสนจะเย็นถึงแล้ว เย็นมาก สดชื่นที่สุดพอใจที่สุดเห็นแล้วลมบ่อนในพระธรรม เขาไปว่ามึงฟังมึงกับบ่เชื่อเขาคือแต่เขายังบ่เชื่อเพิ่นแต่ มันบ่เป็นปัจจตัง ตอนที่มันจะเป็นอย่างนี้มันเห็นลมมันหายไปซะก่อนวันหนึ่ง เมื่อลมหายแล้ว เราก็ จำได้อยู่ ข้อมูลในพระไตรปิฎกบอกว่า เมื่อลมละเอียดเข้า ลมหายใจละเอียดเข้า เอวังวาตุบาลติยา อาสาถปถาถาปภาวนาโหติ เมื่อ ความละเอียดลงแห่งลมนั้นลม จะได้ลมของความได้ลมจะไม่ปรากฏไป ลมนี้จะไม่ปรากฏเมื่อมันละเอียดลมหายไปลมหายใจหายไปไม่รู้จะว่าเรามีลมหายใจ ย่านตายไปนะ ว่าบ่มีลมหายใจตัวมีดังหาบ่เห็น มันจะไปตายเปล่าหาสาว หญ้าหายใจยังไม่ออกครับ มีขึ้นมาใหม่แต่ว่าเห็นโตดิ เห็นว่ามันมีลมแล้วทีนี้เดิน เดินไปเดินกลับ เดินอยู่ประมาณสัก2 ชั่วโมงพอเห็นลมหมดแล้ว นอนดู ก็ยังเห็นลุกขึ้นมานั่งดู โอ้บดขึ้นก็ได้มาเลย มันจะเจ็บจะปวดยัง ลำงับ ปฐมพยัง การลำงับด้วย มีสีต่างๆเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป จากสีขุ่นๆมัวๆก็เริ่มใสขึ้นใสขึ้น จากใสขึ้น ก็เริ่มเป็นสีแดงแล้วเรื่อยสีชมพูแต่มันก็กลายเป็นสีเขียวๆแจ้งแล้วว่าจะลุกวะเนี่ยเขาจะมาเอื้อน เสียดายดิป่ะ เขาจะคิดว่าจะนั่งไปสัก5 วัน 6 วันคงไม่เป็นไร มันระงับหมด ได้ในแม่จะคนทั้งหมดเลย คือสิ ขันแจกจ่ายยานไปกันได้กับบ่อย่างเลยจะบีปันเลยนี่ เฮ็ดเอาบริซื้อพระบาทดอก เมื่อถึงจุดนี้เราจะพัฒนาเราต่อไป ปีติปราโมทย์ความสุขทั้งหลายเกิดขึ้น อย่าไปหลงตัวนี้แต่ที่ท่านบอกว่า ตัสมิงจะ สุขขังณอนัชโชชิตาติ ไม่พึงหมกมุ่นสยบกับความสุขนั้น ความสุขนี้เกิดขึ้นขณะนี้จะเกิดความสุขมาก จะหมกมุ่นสยบกับมัน ปีติ ความสุขเกิดขึ้น อย่าหมกมุ่นสยบ มันเป็นอิริยาบถ แล้วดูต่อไป ต้องดูความคิด มันจะปรุงตอนนี้มันจะปรุงถ้ามีความสุขมันจะปรุงดี คิดดี อยากให้บ้านดีอยากให้เมืองดีอยากให้พ่อดีแม่ดีพี่น้องดีอยากให้พระดีเณรดี คิดแต่เรื่องดีๆถ้าเรียกว่ากุศลสังกัปปะ ความคุ้นคิด ดำริคิดเข้าไปในทางกุศลจะมากขึ้น ขันเป็นย่อมกับชีคิดอยากบวชพละ จะป้าผัวไปบวชเด้ทำไม ขันเป็นผู้ใต้กับจะป้าแม่เด็กน้อยไปบวชเด้ปะเนี่ยมันปรุงไป ตอนนี้ อย่าให้มันปรุงฟรีๆรีบอ่านเลย ข้อที่7จิตสังขารังปริสังเวทีอสัพพทสามิติสิกติ ทำในบทศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตสังขารตอนนี้ที่จะสกัดกั้นบรรเทาความคิดเนี่ยจะขาดไปท่องไปท่องไป เมื่อทันเข้าทันก็จะเห็นความเกิดความดับและจะเห็นมันอยู่เฉยๆ อุเบกขาจะมากขึ้น อุเบกขานาติมันยิตพังเธออย่าล่วงเลยการวางอุเบกขาต่อไป มันไปของมันเองดอกนี่ผัดม้วนอีกแบบนึงนี่ อันซื่อๆอยู่ในนางเข้าเดี๋ยวไปแจ้ง นางยังมาเศร้าสันเขายิงนางเรียนอยู่ซื่อพระพาคำ เมื่อถิ่มไปซื่อ จะได้ลุกขึ้นมาเขียนข้างกุฏิวันวันฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะใส่หนังนั่งเลยอยู่ซิมันคำแล้ว คนเจ็บก็ปล่อยกับมีคึดก็บ่คึดนะ แต่ก็อยู่อย่างนั้นอีคิวลิเบียมอย่างนั้น ตัวนี้แหละที่มันจะดึงของเก่าขึ้นมาเมื่อ วันนี้มันจะสว่างแล้วเนาะ6 โมงแล้วพอดีพอดี เอากันเพียงแค่นี้ตอนเย็นมาต่อ ทีนี้เราอยู่ในขั้นเวทนานุปัสสนาอยู่ในขั้นวิปัสสนานะ เพราะความสุขเป็นสุขเวทนาปีติก็เป็นสุขเวทนา และ เวทนานี้ สัญญานี้วิตกนี้จะเป็นตัวปรุงเป็นจิตสังขาร ทีนี้เราจะมารัดบีบคอตัวนี้ บีบคอแอะ บีบคอความคิดนี่ เป็นมวยได้ป่ะเนี่ย ตอนนี้ต้องเล่นชั้นเชิงแล้วไม่ต้องเอาแต่กำลังเขาสิเตะกระดูกขังโต๊ะ ต้องเป็นมวยนี้ ตอนนี้เอาเพียงแค่นี้ซะก่อน ขอความเจริญงอกงาม ในเสขปฏิปทาในอริยญาณธรรมนี้ จงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกัน ทุกท่านทุกคนทุกรูปทุกองค์เทอญ พอพี่สาวจากไป น้องสาวก็เริ่มทำบุญคิดถึงพี่ ยิ่งทำมันก็ยิ่งคิดถึงห่วยมันคือว่าเศร้า เดี๋ยวว่าเศร้าแล้วใส่บาตรแล้วสิเศร้าขึ้นห้องไปให้ขึ้นห้อง ยิ่งทำก็ยิ่งคิดถึงมาเห็นโต๊ะพี่สาวตั้งไว้ใส่บาตรมาเห็นตัวพี่ก็ยิ่งกระตุ้นความคิดถึงให้มากบ้า มันแมนบ่แล้วว่าทำแล้วมันสิเศร้าขึ้นห้องไปให้ขึ้นห้อง วันหนึ่งพอใส่บาตรแล้ว พระเถระรูปหนึ่งมารับพระบิณฑบาตมีชื่อว่าพระเรวตะน้องชายของพระสารีบุตรโมเป็นธรรมดาปันพระอรหันต์ <coughs> เมื่อใส่บาตรแล้วก็ นั่งลงกราบกับพื้นดินก็บอกว่าพระคุณเจ้าผู้เจริญ หนูคิดถึงพี่สาวมาก ใส่บาตรแล้ว ก็ยังไม่หายคิดถึงพี่สาวบอกว่าถ้าคิดถึงให้ใส่บาตร วันนี้หนูใส่หนูก็คิดถึงอีกคิดถึงมากกว่าเก่าด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้น พรุ่งนี้ก็นิมนต์มาบิณฑบาตทางนี้อีกด้วยนะ หนูจะใส่มันหายคิดถึง ท่านก็รับ โดยดูสดีคือไม่พูดท่านก็รับปาก ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้น นางตื่นขึ้นมาทำอาหารแต่เช้ามืดอย่างปราณีตอย่างดีเป็นตาแซ่บ เอาแซ่บๆน่ะ ทำอาหารไว้เผื่อพระองค์เดียว เจ้าของ คันสมพระเสียมไปหอมไม้หนึ่ง เฮาสิ ถ้าเหลือจากพระฉันเหลือเราจึงจะกิน ถ้ามันเหลือเราจะกินสมพระเสียมนี่แหละเฮ็ดสมพระเสียมไป ปรากฏว่าท่านก็มุ่งมาที่บ้าน ไม่มาองค์เดียวมา8 องค์คนพัน ไปส้นมือมาพร้อม พอเห็นหน้าพระมา หนักใจเลยมือกุมกระบาลเลย ตาย นี่มันอนเดียวทำไมมันตั้งแปดเสียเอายังให้กินบัดนี่ ในกี้ก็ทำไว้เพื่อคนคนเดียวเพื่อพระองค์เดียวนี่มาแปดเราจะให้อะไร ท่านกระบวนนางกระบวนกระวายใจ แต่พระท่านรู้ พระอรหันต์อย่างดีท่านรู้วาระจิต ท่านเลยพูดไว้ก่อน สุภรตายะ ภิกขุสังโฆภิกษุเหล่านี้เลี้ยงง่ายแหว่ง น้องหญิง ข้าวสุก กับน้ำผักดองก็เป็นอาหารปลานี่ของภิกษุทั้งหลายแล้วโห หูจักของสมพเสียงนี่ ตายตายเสียงสมพเทวาที่กินพระสิบบอกกิน นางก็เลยเบาใจเบาใจงัดสมพเสียงออกมาเบิดหายเลย ก็เบาไปก็เราเพิ่งก็อิ่มสมพเสียงก็เหลืออยู่ ก็เลยกินสมพเสียงเหลือ ก็เลยว่า ถ้าเลี้ยงง่ายอย่างนี้พรุ่งนี้นิมนต์มาอีกนะมาฉันที่มื้ออื่นมาอีก16วันนี่ โยม ปฏิบัติว่าสมพเสียงตลายหายหมด พอดังกระวนกระวายใจเดี๋ยวท่านก็แสดงธรรมให้ฟัง เมื่อท่านฉันเสร็จ ท่านก็อนุโมทนาอย่างที่อาตมาเทศอยู่ในขณะนี้เรียกว่าอนุโมทนา มีอยู่สองตอน หนึ่งอนุโมทนาก่อนฉัน สอง ท่านหาโอกาสมาอนุโมทนาหลังจากฉันถ้าไม่ได้อนุโมทนาก่อน พระเถระเรวตะ ท่านฉันเสร็จท่านอนุโมทนาให้หมู่คณะรอ ท่านเทศสั้นๆนะไม่ได้ยาวอย่างนี้ ได้ผลทันตา อานิสงส์ทันตาเห็นในชาตินั้น ว่ายังไง ท่านเลยบอกว่า ท่านเทศนิดเดียว ยะชมานานังมนุสสานังปุญญเปกขานังปานินังกโรนตังโอภาธิกังปุญญังสังเคตินมหาปลัง จัตตาโรจัตตาโรจัตตาโรสิ ปฏิปันนาจัตตาโรภเรทิตา เอสะสังโฆอุชุตภูโต ศีลสมาหิโตปัญญาสมาหิโต ยะชมานานังมนุสสานังปุญญเปขานะปานินังกโรนตังโอภาธิกังปุญญังสังเคตินมหาพลังเท่านี้จบ จบแล้วก็เมื่อ บ่ได้ดนได้ ซึ่งมันแปลว่าน้องหญิง ในหมู่มนุษย์ผู้ปรารถนาบุญ ผู้มุ่งบุญ ปุญญเปขานะปารินังมุ่งบุญ ปรารถนาบุญ จะทำอย่างไรจะได้บุญมาก สังเคทินังมหาพลัง จงถวายแก่สงฆ์หมู่ใหญ่เถิด จะได้บุญมากกว่าถวายแก่องค์เดียวว่าจริงๆผมเพิ่นบอกแก่ตัวเพิ่นหรือจะได้ม่วนผู้หนึ่งมา8ม่วน8ว่า16แล้วก็ยังบอกว่า จัตตาโรจะปฏิปันนาจัตตาโรจะภเลทิตา ภิกษุสงฆ์เหล่านี้อยู่ในสเปคนี้ กำลังปฏิบัติอยู่ในปฏิปทาสี่จัตตาโรจะปฏิปนา ปฏิปทาสี่ที่กำลังปฏิบัติอยู่ คือหนึ่ง โสดาปฏิมรรค ประพฤติตนเพื่อจะดำเนินตามทางพระอริยเจ้าระดับโสดาบันยังไม่เป็นโสดาบันแต่ประพฤติตามทางนั้น สองสกิทาคามิมรรค ดำเนินตามปฏิปทาที่จะนำเป็นมรรคนำไปสู่ความเป็นพระสกิทาคา สามอนาคามิมรรคสี่อรหันตมรรค ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ยังเป็นพระโสดาบันสกิทาคามิอนาคามิแต่กำลังดำเนินทางตามเส้นทางอันนี้จึงเรียกว่าจัตตาโรจะปฏิปนา ปฏิบัติอยู่ในปฏิปทาสี่นี้ และจัตตาโรจะภเลทิตาเข้าถึงผลอันสี่ประการนี้ เอสะสังโฆอุชุภูโตนั้นแหละสงฆ์ผู้ซื่อตรง ศีล ปัญญาศีลสมาหิโตเป็นผู้มีปัญญามีศีลมีสมาธิ นั่นแหละเป็นผู้ซื่อตรง ถ้ามุ่งบุญจะทำบุญกับบุคคลเหล่านั้นเถอะถ้าเหล่านี้มาปฏิบัติจัตตาโรจะปฏิปนา มากันคนละทิศคนละทางมาเพื่อมุ่งประพฤติจะ ปฏิปทาสี่จัตตาโรจะปฏิปนาในนามเสขปฏิปทานี้ นามนี้ก็เข้าใจ และพระก็จากไป ปรากฏว่า บุญนั้นได้ผลทันตา